จะมีการประชุม GBC ระหว่างวันที่ 4 ถึง 7 สิงหาคมนี้นะคะ แต่ว่าระหว่างนี้เนี่ยโอ้ดูเหมือนว่าสมเด็จฮุนเซนเนี่ยเขาคงเครียดหรือเปล่าหรือว่าว่างก็ไม่รู้คุณกาย
เขาบอกว่าเขาไม่มีเวลาไม่ได้หลับไม่ได้นอนเลยเพราะต้องคอยบัญชาเหตุการณ์โจมตีไทยครับ
อ๋อถึง
เฝ้าระวังอยู่ตอนนี้
เฝ้าอยู่หน้าโทรศัพท์มือถือก็โพสต์ตลอดเวลาค่ะอย่างล่าสุดเนี่ยต้องบอกว่าโพสต์ fake news อีกแล้วนะกล่าวหาว่ากองทัพไทยเนี่ยจะถล่มกัมพูชาถึงขั้นเตือนพี่น้องประชาชนชาวกัมพูชาให้ระมัดระวังเลยแม่งานนี้ก็ทำให้ทั้งชาวไทยและชาวกัมพูชาตกอกตกใจเลยทีเดียวค่ะเริ่มจากที่สมเด็จฮุนเซนประธานวุฒิสภาของกัมพูชาเนี่ยเขาแชร์โพสต์เฟซบุ๊กที่เป็นข้อความจากกระทรวงกลาโหมของกัมพูชาค่ะที่มีข้อความภาษากัมพูชาแล้วก็ภาษาอังกฤษด้วยนะ สรุปแปลอย่างนี้ค่ะว่ากองทัพไทยวางแผนที่จะโจมตีตลอดแนวชายแดนโดยจะโจมตีเนี่ยจะเริ่มขึ้นก่อนการประชุมคณะกรรมการชายแดนทั่วไปหรือว่า GBC ที่กรุงกัวลาลัมเปอร์ประเทศมาเลเซียต่อมากลางดึกไม่หลับไม่นอนจริงๆด้วยคุณกาย
ครับ
ฮุนเซนเนี่ย เขาโพสต์ปั่นกระแสต่อนะโดยลงรูปภาพตัวเองสวมเสื้อสีฟ้าเนี่ยภาพนี้ค่ะทำท่านั่งคุยโทรศัพท์นะส่วนเนื้อหาที่โพสต์ก็ไม่ต่างจากที่แชร์โพสต์ของกระทรวงกลาโหมกัมพูชานั่นแหละแต่ที่น่าสนใจช่วงท้ายของโพสต์ระบุว่าจากสถานการณ์ไม่น่าไว้วางใจข้าพเจ้าจะไม่เข้าร่วมประชุมวุฒิสภาเช้าวันที่ 4 สิงหาคมนี้ก็คือวันนี้ค่ะไม่ว่าจะมีการสู้รบหรือไม่ก็ตามข้าพเจ้าจะอยู่บัญชาการกองทัพตลอด 24 ชั่วโมงชาวเน็ตของไทยเข้าไปแซวกันใหญ่อู้งานหรือเปล่าไม่อยากประชุมสภาหรือเปล่าเลยกะว่าจะบัญชาการเองตลอดทั้งวันนะซึ่งจากข้อความนี้ล่ะค่ะทั้งแชร์ทั้งโพสต์เนี่ยก็ไม่รู้เหมือนกันนะคะว่าเจ้าตัวอยากจะสร้างคอนเทนต์สงครามข่าวหรือเปล่าหรือว่าต้องการส่งสัญญาณหวังผลอะไรบางอย่างก่อนการประชุมคณะกรรมการชายแดนไทยขออภัยชายแดนทั่วไป GBC ที่มาเลเซียหรือเปล่านะคะแต่ที่แน่ๆตั้งแต่ช่วงค่ำยันกลางคืนเนี่ยทำเอาชาวกัมพูชาที่อาศัยอยู่ที่อำเภอติดชายแดนไทยกัมพูชาด้านจังหวัดอุดรมีชัยพากันรีบอพยพกันอย่างโกลาหลออกนอกพื้นที่ชายแดนโดยทีวีช่อง CCN TV ของกัมพูชาเขาเผยแพร่ภาพประชาชนที่กำลังอพยพทั้งรถมอเตอร์ไซค์รถยนต์นะคะในพื้นที่ของอำเภอสมทรงจังหวัดอุดรมีชัยส่วนคนไทยไม่ได้ตื่นตระหนกกับข่าวนี้เพราะคนไทยที่อยู่ตามแนวชายแดนยังไม่ได้รับอนุญาตให้กลับบ้านก็ยังคงอยู่ที่ศูนย์อพยพนั่นเองค่ะล่าสุดผู้สื่อข่าวได้รับคลิปถ่ายจากกล้องมองกลางคืนที่เจ้าหน้าที่ถ่ายเอาไว้นะคะบนพื้นที่สูงก็พบว่าตามแนวชายแดนของประเทศกัมพูชามีแสงไฟของรถยนต์ของชาวกัมพูชาที่อยู่ตามชายแดนช่องจอมเร่งอพยพกันโกลาหลทีเดียวเนี่ยคุณผู้ชมดูภาพสิคะคือเขารีบไปกันใหญ่เลยตกอกตกใจคงหนีอะค่ะคงกลัวว่ากองทัพไทยจะโจมตีเขาอย่างที่ผู้นำของเขาโพสต์เอาไว้นั่นเองค่ะ
จนพลตรีวินไทยสุวารีโฆษกกองทัพบกเนี่ยนะครับต้องออกมายืนยันว่าไม่เป็นความจริงครับไม่มีการสั่งอพยพชาวจังหวัดสุรินทร์ตามที่ปรากฏกระแสข่าวลือและกองทัพบกเนี่ยยังเคารพข้อตกลงหยุดยิงอย่างเคร่งครัดแต่ก็เตรียมรับมือกับสถานการณ์ไม่คาดคิดจากการกระทำของฝ่ายกัมพูชาที่มีแนวโน้มละเมิดข้อตกลงหยุดยิงบ่อยครั้งและพบว่ามีการเพิ่มเติมกำลังพลและยุทโธปกรณ์เข้าพื้นที่ชายแดนด้วยครับ
นี่เราก็ออกมายืนยันแล้วนะว่าเราไม่มีแผนโจมตีแต่อย่างใดค่ะขณะเดียวกันท่านผู้ว่าราชการจังหวัดสุรินทร์นายชำนาญชื่นตาก็รีบออกมาสยบข่าวลือเหมือนกันค่ะว่าจังหวัดเนี่ยไม่มีการแจ้งอพยพรอบใหม่นะส่วนสถานการณ์ในพื้นที่ตอนนี้ยังคงปกติดีอยู่ค่ะ
ครับซึ่งหลายๆคนก็ยังอยู่ในศูนย์อพยพอยู่เลยยังไม่ได้กลับบ้านของตัวเองจะอพยพออกจากบ้านได้อย่างไรนะครับ
ค่ะ
ช่อง 7 HD TV เพื่อคุณ